บูชาพญานาคยังไงให้รวย คนไทยจำนวนมากเชื่อในพญานาค ไม่ใช่แค่เพราะรูปร่างสง่างามน่าเกรงขาม แต่เพราะพญานาคคือเทพแห่งโชคลาภ การเงิน และความมั่งคั่ง เป็นสัญลักษณ์ของการเชื่อมระหว่างฟ้าและดิน ระหว่างโลกวัตถุกับพลังงานลี้ลับ แล้วคำถามคือ ถ้าอยากรวยควรบูชาพญานาคยังไงให้ได้ผล ก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนว่า การบูชาไม่ใช่แค่การขอ แต่คือการเชื่อมพลังศรัทธา ถ้าคุณเชื่อด้วยใจที่แน่วแน่ พญานาคจะช่วยส่งเสริมพลังบุญ และเปิดทางให้โชคลาภไหลเข้ามา มาดูกันว่าการบูชาพญานาคให้รวยต้องทำอย่างไร 1. จุดธูป9ดอกพร้อมตั้งจิตอธิษฐาน เลข 9 เป็นเลขแห่งความก้าวหน้า ก่อนจุดธูปให้ตั้งใจขอพรในเรื่องที่ชัดเจน เช่น ขอให้ข้าพเจ้ามีความมั่งคั่ง ร่ำรวย โดยความซื่อสัตย์ไม่เบียดเบียนผู้อื่น 2. ถวายน้ำสะอาดและดอกไม้สด พญานาคชอบความสะอาดสดชื่น น้ำหนึ่งแก้วเปลี่ยนใหม่ทุกวัน ดอกเช่นดอกบัว ดอกพุด ดอกมะลิจะช่วยเสริมพลังงานดี 3. สวดคาถาบูชาพญานาค เช่น คาถานาคาธิบดีศรีสุทโธ โอม นะโมพญานาคราชศรีสุทโธ นาคาธิบดี กล่าวซ้ำเก้าจบด้วยจิตที่ตั้งมั่น ไม่รีบร้อน 4. ทำความดีคู่ไปกับการบูชา พญานาคเป็นผู้คุ้มครองพระพุทธศาสนา ผู้ที่บูชาแล้วทำความดี รักษาศีล สวดมนต์ เจริญสติ จะยิ่งได้รับแรงหนุนจากท่าน 5. ห้ามบ่น ห้ามเรียกร้องโดยไม่มีเหตุผล อย่าขอแบบหวังรวยเร็ว หรือเอาเปรียบผู้อื่น ให้ขอด้วยใจอ่อนน้อม เช่น หากมีบุญที่ควรได้ ขอให้เกิดขึ้นโดยไม่เบียดเบียนผู้ใด สุดท้ายนี้ การบูชาพญานาคให้รวย ไม่ใช่แค่เรื่องของการจุดธูปอธิษฐาน หรือถวายของสวยงาม แต่คือการฝึกใจให้ตั้งมั่น มีศรัทธา และลงมือทำความดีต่อเนื่อง อย่าลืมว่าบุญจะส่งผลได้ก็ต่อเมื่อเราลงมือทำด้วยนะ ถ้าขอแล้วไม่ทำ ถ้าศรัทธาแต่ยังขี้เกียจ ต่อให้พญานาคเปิดทาง คุณก็เดินไม่ถึง เพราะฉะนั้น ขอได้บูชาได้ แต่อย่าลืมขยันให้สุด ทำให้จริง และใจเย็นกับผลลัพธ์ พญานาคอาจเปิดทางให้คุณ แต่คุณต้องเดินไปเองด้วยความตั้งใจ ขอให้โชคลาภเงินทอง ไหลเข้าชีวิตคุณเหมือนสายน้ำที่พญานาคคุ้มครอง